สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ tGs เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลก และโบราณคดีไทย พอดแคสต์ที่จะพาคุณย้อนเวลาไปสำรวจเรื่องราวที่น่าทึ่ง และลึกลับที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์โลก และประวัติศาสตร์ไทย วันนี้นะครับเราจะเดินทางไปที่ใจกลางที่ราบสูงโคราชกัน แต่ว่าเราจะไม่ได้ไปดูปราสาทหินนะ เราจะไปสำรวจร่องรอยที่มันเก่าแก่กว่านั้นมาก เป็นภาพเขียนสีโบราณที่อายุน่าจะร่วมร่วม สี่พัน ปีได้เลย ซ่อนตัวอยู่ในที่ที่แบบว่าหลายคนคาดไม่ถึงเลยครับ ที่วัดเขาจันทน์งาม จังหวัดนครราชสีมา
ใช่เลยค่ะ ซึ่งการเจาะลึกของเราวันนี้เนี่ย เราจะไม่ได้มองจากมุมเดียว แต่เราจะเอาข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งมายำรวมกันให้เห็นภาพเลยนะคะ มีทั้งบทความท่องเที่ยวที่ให้ feeling ให้บรรยากาศ มีรายงานทางโบราณคดีที่แบบเจาะลึกทุกรายละเอียดจริง ๆ แล้วก็มีฐานข้อมูลศิลปกรรมกับธรณีวิทยาด้วย ทั้งหมดนี้จะทำให้เราเห็นภาพเขาจันทน์งามแบบรอบด้านที่สุดเลยค่ะ
ครับ โจทย์ใหญ่ของเราวันนี้ก็คือ ภาพวาดพวกนี้มันเป็นแค่ศิลปะบนหินสวยๆหรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วมันคือเอ่อหน้าต่างที่เปิดให้เรามองเห็นชีวิต ความเชื่อสังคมของคนยุคก่อนประวัติศาสตร์กันแน่ ผมว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านั้นแน่ๆ เอาล่ะ เรามาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่า จุดแรกที่ผมว่ามันน่าสนใจมากจนต้องหยิบมาคุยกันก่อนเลย ก็คือเรื่องสถานที่ตั้งครับ ปกติพอเรานึกถึงภาพเขียนสีโบราณเนี่ย เราจะนึกถึงถ้ำลึกๆในป่าที่แบบเข้าถึงยากๆใช่ไหมครับ แต่ที่นี่กลับตรงกันข้ามเลย
ใช่ค่ะ อันนี้น่าประหลาดใจมาก คือภาพเขียนสีเขาจันทน์งามเนี่ยตั้งอยู่ในบริเวณของวัดเขาจันทน์งาม หรืออีกชื่อก็คือวัดเลิศสวัสดิ์ซึ่งปัจจุบันก็เป็นวัดป่า เป็นสถานปฏิบัติธรรมที่เงียบสงบมากในอำเภอสีคิ้วเลยค่ะ การที่มรดกยุคก่อนประวัติศาสตร์ มาอยู่กับพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของยุคปัจจุบันได้แบบกลมกลืนขนาดนี้ มันพิเศษมากๆเลยนะ
โห เหมือนเวลาส่งยุคมาเจอกันในที่เดียวเลยนะครับ แล้วที่ทึ่งกว่านั้นคือ ข้อมูลทุกแหล่งยืนยันตรงกันเลยว่า ที่นี่เป็นแหล่งศิลปะถ้ำยุคก่อนประวัติศาสตร์ แห่งเดียวเลยเหรอครับ ที่เจอในโคราชจนถึงตอนนี้
แห่งเดียวจริง ๆ ค่ะ ซึ่งนั่นแหละค่ะที่ทำให้สถานะของที่นี่มันสำคัญมาก ๆ ในทางโบราณคดี มันไม่ใช่แค่เอิ่มแหล่งโบราณคดีหนึ่งในหลาย ๆ ที่ แต่เป็นเหมือนตัวแทนหนึ่งเดียวของศิลปะถ้ำยุคนั้นในพื้นที่โคราชเลย
พอได้ยินแบบนี้แล้วยิ่งสงสัยเลยครับว่าทำไมต้องเป็นที่นี่ล่ะ ในโคราชที่กว้างใหญ่ขนาดนั้นทำไมมนุษย์โบราณถึงเลือกเพิงผาตรงนี้ เพื่อฝากร่องรอยเอาไว้ มันต้องมีเหตุผลสำคัญแน่
ถ้าเราดูข้อมูลทางภูมิศาสตร์ประกอบนะคะ จะเห็นคำตอบชัดมากเลย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยค่ะ แต่เป็นการเลือกทำเลที่แบบว่าฉลาดมากๆ อย่างแรกเลยคือลักษณะทางกายภาพ บริเวณนี้เป็นเพิงผาหินทรายขนาดใหญ่ บนเขายายเที่ยง หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าเขาเขื่อนลั่น มันไม่ใช่ถ้ำปิดทึบนะคะ แต่เป็นเพิงผาเปิดโล่งที่ใช้กำบังแดดฝนได้ดีมากๆ
เหมือนเป็นบ้านพักชั่วคราวชั้นดีเลยครับ แต่ผมก็อดคิดไม่ได้ว่า การที่เขากลับมาที่เดิมบ่อยพอที่จะวาดรูปที่ซับซ้อนขนาดนี้ได้เนี่ยคำว่าชั่วคราวของเขาอาจจะไม่เหมือนของเราในปัจจุบันหรือเปล่าครับ อาจจะเป็นบ้านตามฤดูกาลที่กลับมาทุกปี
โอ้โห เป็นข้อสังเกตที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ คำว่าชั่วคราวอาจจะหมายถึงการพักระยะสั้นๆ ก็ได้ แต่การสร้างงานศิลปะที่ซับซ้อนขนาดเนี้ยมันก็บอกถึงความผูกพันกับสถานที่จริง ๆ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนยุคนั้นที่เป็นแบบกึ่งร่อนเร่ คือล่าสัตว์เก็บของป่า แต่อาจจะเริ่มมีการตั้งถิ่นฐานมากขึ้นแล้ว และปัจจัยสำคัญที่สุดที่ทำให้เขาเลือกที่นี่ก็คือ น้ำค่ะ แหล่งข้อมูลบอกว่าพื้นที่วัดเนี่ยตั้งอยู่ใกล้กับลำน้ำโบราณที่ชื่อว่าห้วยซับว่า ซึ่งไหลไปเชื่อมกับลำตะคลองอีกที
อ๋อ ปัจจัยคลาสสิกเลย ไม่ว่ายุคไหนก็ต้องมีน้ำ
ถูกต้องค่ะ การตั้งถิ่นฐานใกล้น้ำคือหัวใจของการอยู่รอดเลย ดังนั้นการเลือกเพิงผาตรงนี้จึงเป็นการตัดสินใจที่แบบสมบูรณ์แบบมาก มีที่กำบังปลอดภัย มีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างลงตัว
พอเข้าใจบริบทสถานที่แล้วเรามาเจาะลึกตัวงานศิลปะกันบ้างดีกว่า ตรงนี้แหละครับที่ผมตื่นเต้นที่สุดเลย จากข้อมูลบอกว่าภาพเขียนพวกนี้ใช้สีแดงสดอยู่สูงจากพื้นประมาณ สองถึงสี่ เมตรเลยนะ หมายความว่าคนวาดต้องตั้งใจปีน หรือหาอะไรมาต่อเพื่อจะวาดแน่ๆ และที่สำคัญคืออายุราวๆ สามถึงสี่พัน ปีมาแล้ว
และในบรรดาภาพทั้งหมดนะคะ มีกลุ่มภาพที่นักโบราณคดีให้ความสำคัญมากๆ ยกให้เป็นไฮไลท์เลยก็คือกลุ่มที่หนึ่งจะอยู่บนผนังหินด้านทิศตะวันออก เป็นภาพที่สมบูรณ์แล้วก็เล่าเรื่องได้มากที่สุดเลยค่ะ เหมือนเป็นฉาก masterpiece ของที่นี่เลย
ครับ ผมอยากจะลองบรรยายให้เห็นภาพตามกันนะ ลองนึกภาพว่าเรากำลังยืนอยู่หน้าผาหินนั้นน่ะ ในกลุ่มที่หนึ่งเนี่ย เราจะเห็นภาพกลุ่มคนมากถึง สิบสี่ คน ไม่ใช่แค่คน สองสาม คนนะ แต่เป็นชุมชนย่อมๆเลย มีทั้งผู้ชาย ผู้หญิง เด็ก และที่สำคัญมีสุนัขอีกหนึ่งตัวด้วย มันให้ความรู้สึกเหมือนเราเจอรูปถ่ายครอบครัวใหญ่จากอดีตเลยครับ และมีภาพหนึ่งเด่นมาก คือคนกำลังง้างคันธนู ท่าทางทรงพลังมาก เหมือนเพิ่งยิงลูกศรออกไปเลย
การมีสุนัขอยู่ในภาพด้วยนี่สำคัญมากเลยนะคะ มันบอกเราว่าสุนัขได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมมนุษย์แล้ว อาจจะใช้ล่าสัตว์ หรือเป็นเพื่อนคู่ใจ ซึ่งมันสะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างคนกับสัตว์ที่พัฒนาไปอีกขั้นแล้ว และที่น่าสนใจในรายละเอียดก็คือท่าทางของคนในภาพค่ะ มีกลุ่มคนที่อยู่ในท่าทางคล้ายๆกำลังเต้นรำหรือกำลังเดินเป็นขบวน มันบ่งบอกถึงกิจกรรมทางสังคมบางอย่าง ไม่ใช่แค่การใช้ชีวิตประจำวันธรรมดาธรรมดา
ใช่เลยครับ
มันดูมีการเคลื่อนไหวไม่ใช่ภาพนิ่งๆ แล้วยังมีภาพผู้หญิงที่เอ่อนักวิชาการสันนิษฐานว่าน่าจะกำลังตั้งท้องเพราะท้องจะใหญ่เป็นพิเศษ แล้วก็มีภาพคนสองคนที่เหมือนกำลังคุยกันเล่นกันอยู่ มันดูมีชีวิตชีวามาก
ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ยังมีภาพของเด็กที่อยู่ในท่ารำอีกด้วย มันให้ความรู้สึกว่านี่คือภาพบันทึกชีวิตของชุมชนที่มีความสุข มีกิจกรรม มีการสังสรรค์ ไม่ใช่แค่ภาพการล่าสัตว์อย่างที่เราเห็นบ่อยๆ ในที่อื่น ซึ่งภาพแบบนี้หายากมากนะคะ
พอเรามองลึกลงไปในรายละเอียดเชิงเทคนิคนะครับ มันยิ่งน่าทึ่งเข้าไปอีก ผมอ่านเจอว่าศิลปินเมื่อ สี่พัน ปีก่อนเนี่ย ใช้เทคนิคการวาดถึง สอง แบบในภาพชุดเดียวกันเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ และนี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงทักษะและความตั้งใจของศิลปินยุคนั้นเลย เทคนิคแรกคือแบบเงาทึบ หรือที่เรียกว่า silhouette ก็คือการระบายสีทึบเต็มทั้งรูปทำให้ภาพดูเด่นมีน้ำหนัก ส่วนอีกแบบคือแบบลายเส้นหรือ outline ที่วาดเฉพาะเส้นขอบด้านนอกทำให้เห็นรูปทรงที่โปร่งขึ้น การเลือกใช้เทคนิคที่ต่างกัน อาจจะเพื่อคือต้องการจะแยกกลุ่มคน หรือเน้นความสำคัญของบางคนในภาพก็ได้ค่ะ มันคือการตัดสินใจเชิงศิลปะที่ซับซ้อนมาก
น่าสนใจมากครับที่เขาใช้เทคนิคซับซ้อนขนาดนั้น แสดงว่าเขาสังเกตรายละเอียดจริง ๆ แล้วก็ต้องการสื่อสารเรื่องที่เฉพาะเจาะจง ซึ่งมันก็ทำให้ผมสงสัยต่อไปอีกว่า ในเมื่อเขาวาดท่าทางได้ละเอียดแล้ว แล้วรายละเอียดอย่างเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายล่ะครับ มันชัดพอที่เราจะเห็นภาพวัฒนธรรมของเขาเลยไหม
บอกได้เยอะเลยค่ะ นี่คืออีกหนึ่งจิ๊กซอว์ที่สำคัญเลย จากการวิเคราะห์ภาพเนี่ย จะเห็นว่าผู้ชายส่วนใหญ่จะไม่สวมเสื้อนะคะ แต่นุ่งผ้าเตี่ยว ซึ่งก็ปกติในเขตร้อน แต่ในส่วนของผู้หญิงจะมีรายละเอียดที่น่าสนใจกว่า คือมีเครื่องประดับที่นักโบราณคดีเรียกว่าหางนก ห้อยลงมาจากผ้าที่นุ่ง แล้วบางภาพก็มีเครื่องประดับคล้ายๆ พู่ประดับบนศีรษะด้วย
เครื่องประดับหางนก แค่ชื่อก็บอกแล้วว่าต้องมาจากธรรมชาติแน่ๆ มันแสดงให้เห็นถึงรสนิยมความงามในยุคนั้นเลยนะครับ ว่าเขาให้คุณค่ากับอะไร แล้วมันก็ทำให้ภาพของผู้หญิงยุคนั้นดูมีมิติขึ้นด้วย ไม่ใช่แค่สมาชิกในชุมชน แต่เป็นผู้หญิงที่รักสวยรักงาน
ถูกต้องค่ะ มันคือแฟชั่นเมื่อ สี่พัน ปีก่อนเลยนะ แล้วมันก็บ่งบอกถึงวัฒนธรรมการแต่งกายที่มีเอกลักษณ์ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งข้อสังเกตทางกายภาพที่สำคัญมากจากข้อมูลนะคะ คือลักษณะของคนที่ปรากฏในภาพ ส่วนใหญ่จะมีน่องโป่ง หรือน่องที่ดูใหญ่เป็นพิเศษค่ะ
น่องโป่ง ผมเคยได้ยินลักษณะนี้จากแหล่งภาพเขียนสีที่อื่นในอีสานเหมือนกันนะครับ ที่ผาแต้มก็มีคล้ายๆแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นเป็นข้อสังเกตที่เฉียบแหลมมาก ลักษณะน่องโป่งเนี่ยไม่ได้เจอแค่ที่เขาจันทน์งามนะคะ แต่เป็นลักษณะเด่นที่เจอที่อื่นในอีสานด้วย อย่างที่ผาแต้ม อุบลราชธานี หรือที่ถ้ำภูปลาร่า อุทัยธานีก็มี นี่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่บ่งบอกถึงความเชื่อมโยงทางวัฒนธรรม หรืออาจจะเป็นเครือญาติกันระหว่างชุมชนโบราณในแถบนี้ก็ได้ค่ะ เหมือนเป็นลายเซ็นทางศิลปะ หรือลักษณะทางชาติพันธุ์ที่สืบทอดกันมา
ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว จิ๊กซอว์แต่ละชิ้นเริ่มต่อกันเป็นภาพใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลย มันชัดแล้วว่านี่ไม่ใช่แค่ภาพวาดเล่นๆแน่นอน แต่มันคือบันทึกประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยข้อมูล ถ้าเรานำทั้งหมดมาประกอบกัน ภาพนี้กำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับสังคมของพวกเขาครับ
โอ้โห มันบอกเล่าเรื่องราวของสังคมในอดีตได้ลึกซึ้งอย่างน่าทึ่งเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือเรื่องวิถีชีวิต ภาพพวกนี้ไม่ได้สะท้อนแค่สังคมล่าสัตว์อย่างเดียว การมีภาพชุมชนขนาดใหญ่ที่มีทั้งเด็ก ผู้หญิง ผู้ชาย สุนัข มันบ่งชี้ว่าพวกเขาไม่ได้ร่อนเร่ตลอดเวลา แต่อาจจะเริ่มตั้งหลักปักฐานแล้ว มีการทำเกษตรกรรมควบคู่ไปกับการล่าสัตว์ เกิดเป็นชุมชนที่มั่นคงขึ้น
โอ้ ซึ่งการเต้นรำหรือการเดินเป็นขบวนเนี้ยก็คงไม่ใช่แค่เรื่องบันเทิงแน่ ๆ ในสังคมยุคนั้น ทุกอย่างน่าจะมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้น
ถูกต้องค่ะ และนั่นคือประเด็นที่สองคือเรื่องพิธีกรรมความเชื่อ ท่าทางพวกนั้นน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์บางอย่าง อาจจะเป็นการบวงสรวงธรรมชาติ การขอพรเพื่อความอุดมสมบูรณ์ หรืออาจจะเป็นพิธีกรรมเปลี่ยนผ่าน เช่น พิธีฉลองการเข้าสู่วัยหนุ่มสาว การมีพิธีกรรมที่ซับซ้อน ก็แสดงว่าพวกเขามีระบบความเชื่อที่เป็นรูปธรรมแล้ว ไม่ใช่แค่การเอาตัวรอดไปวันๆ
และสุดท้าย การมีภาพครบทั้งชายหญิงเด็กสัตว์เลี้ยง มันก็สะท้อนภาพโครงสร้างสังคมที่สมบูรณ์มากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ นั่นคือประเด็นที่ สาม เรื่องโครงสร้างทางสังคม การปรากฏตัวของทุกองค์ประกอบในชุมชน แสดงให้เห็นถึงโครงสร้างของครอบครัวและชุมชนที่สมบูรณ์แบบ ดังนั้น ภาพเขียนสีเขาจันทน์งาม จึงไม่ได้เป็นแค่ภาพวาด แต่เป็นเหมือนเอกสารประวัติศาสตร์ชิ้นสำคัญ เป็นหน้าต่างบานใหญ่ที่ทำให้เราเข้าใจโลกของผู้คนยุคก่อนประวัติศาสตร์ ในที่ราบสูงโคราชได้ชัดเจนและมีชีวิตชีวาขึ้นมากเลยค่ะ
พอได้เห็นภาพสังคมที่สมบูรณ์ขนาดนี้ มันทำให้เราต้องกลับไปมองผืนผ้าใบที่คนโบราณใช้เลยนะครับ คือเจ้าพึงหินผานี้เอง ผมรู้สึกว่าเรื่องราวมันยังไม่จบแค่นั้นนะ แหล่งข้อมูลบอกว่าตัวหินเองก็มีเรื่องราวที่เก่าแก่ยิ่งกว่าซ่อนอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ และตรงเนี้ยคือจุดที่จะทำให้เราต้องทึ่งไปกับการซ้อนทับของเวลาอย่างมหาศาลเลย ต้องเข้าใจก่อนว่าพื้นที่วัดเขาจันทน์งามทั้งหมดรวมถึงเคิงผาที่เราพูดถึงเนี่ยตั้งอยู่บนภูเขาหินทรายในกลุ่มหินโคราช ซึ่งหินทรายที่มนุษย์โบราณไปวาดภาพไว้อะมันไม่ใช่หินธรรมดาธรรมดาค่ะ
ไม่ธรรมดายังไงครับ มีอะไรพิเศษซ่อนอยู่
หินทรายพวกนี้มีอายุอยู่ในยุคครีเทเชียสซึ่งก็คือประมาณ หกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านปีก่อน มันคือยุคสุดท้ายของไดโนเสาร์ ดังนั้นเวลาที่เรามองภาพเขียนสีอายุ สี่พัน ปี เรากำลังมองประวัติศาสตร์ของมนุษย์ที่ถูกบันทึกไว้บนหน้าประวัติศาสตร์ของโลกที่มีอายุกว่า หกสิบห้า ล้านปีค่ะ
โห
สี่พัน ปี บน หกสิบห้า ล้านปี มันเหมือนกับการอ่านหนังสือประวัติศาสตร์คนละเล่ม ที่ถูกเขียนไว้บนหน้ากระดาษแผ่นเดียวกันเลยนะครับ มนุษย์เราเป็นแค่ เอ่อ ย่อหน้าสั้นๆ บนหน้ากระดาษที่เก่าแก่กว่ามันมหาศาลเลยอะ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากค่ะ มันทำให้เราเห็นสเกลเวลาที่ต่างกันสุดขั้วเลย และพื้นที่ที่ถูกเรียกว่า KoratGeopark ก็ไม่มีแค่เรื่องนี้นะคะ ในบริเวณใกล้เคียงยังมีลักษณะเด่นทางธรณีวิทยาอื่น ๆ อีกมาก อย่างเช่นเขารูปอีโต้หรือที่เรียกว่าเควสตาแล้วก็ยังเป็นแหล่งที่พบไม้กลายเป็นหินกับซากไดโนเสาร์อีกมากมายเลย
เท่ากับว่าดินแดนแห่งนี้เป็นเหมือนห้องสมุดขนาดมหึมา ที่เก็บทั้งเรื่องราวของโลก เรื่องราวไดโนเสาร์และเรื่องราวของมนุษย์ยุคแรก ๆ ไว้ในที่เดียวกันเลย
ถูกต้องค่ะ มันเป็นการตอกย้ำว่าดินแดนแห่งนี้มีความสำคัญทั้งในมิติของประวัติศาสตร์มนุษย์ และประวัติศาสตร์โลกที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก การที่เราไปยืนอยู่ตรงนั้น มันไม่ใช่แค่การไปดูภาพวาด แต่คือการไปสัมผัสกับช่วงเวลาที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้วในสถานที่เดียวกัน
เป็นการเดินทางทางความคิดที่น่าทึ่งจริง ๆ ครับ วันนี้เราเริ่มจากวัดป่าอันเงียบสงบในอำเภอสีคิ้ว เดินทางย้อนเวลาไป สี่พัน ปี เพื่อถอดรหัสภาพเขียนสีที่บอกเล่าเรื่องราวชุมชนโบราณได้ละเอียดมาก แล้วสุดท้ายก็ขยายมุมมองของเราออกไปสู่มิติทางธรณีวิทยา ในระดับหลายสิบล้านปี มันทำให้เรารู้สึกตัวเล็กลงไปเลยเมื่อเทียบกับกาลเวลา
ค่ะ และแก่นสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็คือ ภาพเขียนสีเขาจันทน์งาม ไม่ใช่แค่โบราณวัตถุที่ถูกแช่แข็งไว้ในเวลา แต่มันคือหลักฐานที่มีชีวิต ที่กำลังบอกเราว่า ดินแดนแห่งนี้ มีผู้คน มีวัฒนธรรม มีความเชื่อ และมีเรื่องราวที่สืบเนื่องมาอย่างยาวนานกว่าที่เราเคยจินตนาการไว้มากเลยค่ะ
เป็นบทสรุปที่ยอดเยี่ยม และทำให้เห็นภาพรวมทั้งหมดเลยครับ
แต่ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดอีกสักเล็กน้อยค่ะ จากแหล่งข้อมูลที่เราศึกษามามีการระบุว่าปัจจุบัน มีการพบร่องรอยการขีดเขียนของคนยุคใหม่ในบริเวณใกล้ๆกับภาพเขียนสีโบราณ ซึ่งเรื่องนี้นำมาสู่คำถามที่น่าสนใจว่า อะไรคือเส้นแบ่งระหว่างศิลปะกับการทำลายล่ะคะ มนุษย์เมื่อ สี่พัน ปีก่อนทิ้งร่องรอยไว้บนหิน เรายกย่องให้เป็นมรดกอันล้ำค่า แต่พอคนยุคปัจจุบันทิ้งร่องรอยไว้บ้าง เรากลับเรียกว่าเป็นการทำลาย มุมมองที่เรามีต่ออดีตและปัจจุบัน รวมถึงระยะห่างของกาลเวลา มันส่งผลต่อการให้คุณค่าสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นแตกต่างกันอย่างไร
เป็นคำถามที่ลึกซึ้งและน่าเก็บไปขบคิดต่อจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้เวลาของ tGs เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทยหมดลงแล้วครับ แต่เรื่องราวความลับของอารยธรรมโบราณยังไม่หมดลงแน่นอน ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้นแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่คุณรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ